สวัสดีครับเคยไหม ที่คุณพูดอะไรบางอย่างกับตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนทุกอย่างยิ่งแย่ลงไปอีกคำพูดที่เราบอกกับตัวเองไม่ใช่แค่ถ้อยคำธรรมดา แต่เป็นพลังสำคัญที่หล่อหลอมความคิด ความรู้สึกและการกระทำ หากเราใช้คำพูดในเชิงลบ มันอาจบั่นทอนจิตใจ จนทำให้ชีวิตติดอยู่ในวังวนของความล้มเหลว ในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ คำพูดอันตราย ที่ห้ามพูดกับตัวเอง พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีหลีกเลี่ยง เพื่อให้คุณสามารถสร้างความคิดเชิงบวก และพัฒนาตัวเองได้อย่างมีพลัง หนึ่ง ฉันมันไม่เก่งพอ คำนี้บั่นทอนความมั่นใจในตัวเอง ทำให้คุณไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ หรือไม่กล้าแม้แต่จะพัฒนาตัวเอง สอง ฉันล้มเหลวตลอด การมองว่าตัวเองเป็นผู้ล้มเหลว ทำให้คุณไม่เห็นคุณค่า ของความสำเร็จเล็กๆที่เคยทำได้ สาม ฉันไม่คู่ควรกับความสำเร็จ คำนี้สร้างความรู้สึกว่า คุณไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆ ทั้งที่ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน สี่ ไม่มีใครรักฉันเลย ความคิดเช่นนี้ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว และมองข้ามความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต ห้า ฉันมันโง่ คำพูดนี้ทำลายความเชื่อมั่น ในสติปัญญา และความสามารถของตัวเอง หก ทำไมฉันไม่เหมือนคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ทำให้คุณละเลยคุณค่าในความเป็นตัวเอง เจ็ด ฉันทำอะไรดีไม่ได้เลย นี่เป็นคำพูดที่บั่นทอน ความสามารถของตัวเอง ทั้งที่ทุกคนมีจุดเด่นในแบบของตัวเอง แปด ชีวิตฉันมันไม่มีทางดีขึ้น คำนี้ทำให้คุณหยุดพยายาม และยอมแพ้ก่อนจะลองปรับปรุงสิ่งต่างๆ เก้า ไม่มีใครสนใจสิ่งที่ฉันทำ ความคิดนี้ทำให้คุณละเลยคุณค่า ในสิ่งที่คุณทำ และส่งผลต่อความมุ่งมั่น สิบ ฉันมันไร้ค่า นี่เป็นคำพูดที่อันตรายที่สุด เพราะทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง และอาจนำไปสู่ความคิดในเชิงลบที่ร้ายแรง คำแนะนำ แทนที่จะพูดคำเหล่านี้ ให้ลองเปลี่ยนมาใช้คำพูดที่ส่งเสริมตัวเอง เช่น ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนา ความล้มเหลวคือโอกาสในการเติบโต ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน การพูดกับตัวเองในเชิงบวก จะช่วยเสริมสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง และเพิ่มพลังในการก้าวข้ามทุกอุปสรรคในชีวิต คำพูดที่เราพูดกับตัวเองทุกวัน คือเครื่องมือที่มีผลต่อชีวิตเราโดยตรง คำพูดอันตรายเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำลายความมั่นใจในตัวเอง แต่ยังขัดขวางการก้าวไปข้างหน้าในทุกด้านของชีวิต อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้จากการเปลี่ยนคำพูด ที่ใช้กับตัวเองเป็นคำพูดเชิงบวก เมื่อคุณพูดดีกับตัวเอง คุณจะพบว่าความคิดเชิงบวกสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่าลืมว่าทุกคำพูดคือพลัง และคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่เคย หากคุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่มีใครเข้าใจคุณ ฮีลใจแอปพลิเคชันที่จะช่วยคุณในวันที่ใจรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่ว่าคุณจะต้องการกำลังใจ คำปรึกษาหรือแค่ใครสักคนที่พร้อมรับฟัง แอปฮีลใจอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เราให้คุณได้มากกว่าแค่คำปรึกษา เพราะเรายังเติมพลังใจให้กับคุณอีกด้วย เพราะทุกคนคู่ควรกับความสุข ดาวน์โหลดแอปฮีลใจฟรีวันนี้ เพื่อเริ่มต้นใหม่ในแบบที่คุณต้องการได้เลยครับ